สวัสดีครับ ช่วงนี้ลูกค้าถามเข้ามาหลายครับ ถามหาอุปกรณ์รถไถนะครับ ก็ถามเข้ามานะครับว่ามีผานบุก ผานพรวนบ่ ผาน 5 ผาน 6 นะครับ ของรถพวกรุ่น L บ่เกิน 50 แรงนะครับ 47 50 นะครับ กะสิมานำเสนอนะครับ ผาน ตัวนี้เป็น 246F Heavy Plus นะครับ เป็นของตราช้างเลย เป็นผาน 5 นะครับ ช่วง 13 นิ้วมาตรฐานนะครับ ของตรงรุ่นนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ราคา 28,000 28,000 ครับ ผาน 5 ใบใหม่สองใบด้านหลังครับ ถัดมาอีกตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ก็มีคัดท้ายให้ครบนะครับ ตัวนี้ก็ 246F นะครับ เป็นผาน 6 ผาน 6 ตัวนี้อยู่ 28,000 คือกันเด้อ สภาพงามอยู่ สีสันเดิม เดิมดีอยู่ครับ ถือว่าสดอยู่ แต่ว่าใบก็ตามการใช้งานครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้ก็ 246F คือกันครับ ช้างล้วนๆ เลยนะครับ สำหรับมื้อนี้ ก็ตัวนี้นะครับ ผาน 6 ครับ 28,000 คือกัน สามตัวนี้ราคาเดียวกันหมดเด้อครับ ราคาต่อรองได้คือเก่าครับ ส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ถือว่าโอเคอยู่ ใบก็โอเคครับ ราคาถูกๆ นะครับ สอบถามกันเข้ามานะครับ ร้านก็อยู่อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีคือเก่าครับ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0870341562 ครับ ก็โทรสอบถามกันได้คือเก่าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ